สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็
เขาบอกแบบใส่เปเปอร์หรอ
เอ้ย <laughs> วันนี้เราก็จะไปประตูน้ำกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วคะ9 โมงค่ะ9 โมง9 โมงทิพย์ เพราะว่าไม่รู้ เพราะว่าไม่มีนาฬิกา เป็นคนดีนะ เปิดเอาแล้วก็ต้องปิด วันนี้เราก็จะไปกับเพื่อน3 คนค่ะ แต่ว่าแต่งตัวคือกูแต่งเต็มสุดนะคะทุกคน เพราะว่ากูจะมาสร้างคอนเทนต์ค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ประตูน้ำเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็รอเพื่อนอยู่ที่ตั้งหัว
มึงคิดว่าแต่งตรงเนี้ย
แต่ว่าเพื่อนไม่มา เพราะอะไร
ต้องพูดดังๆหู
ก็พูดดังแล้ว <laughs> ตอนนี้เราก็รอเพื่อนไนท์อยู่นะคะ นี่ก็คือเป็นเพื่อนฝ้ายนะคะ เพื่อนเตยค่ะ ตอนนี้เราไป4 คนแต่ว่ามีอยู่3 คนเพราะว่าไนท์ยังไม่มา ก็คือไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน แต่ว่าแดดแรงมากทุกคน
อะไรเนี่ย
แรงจริง นี่แดดแรงกล้ามาก
ไปเนี่ย
แรงไม่ไหวแล้ว
ไปมานั่ง
สรุปวันนี้ย้อมผมเปล่า
คิดว่าจะยอม คิดว่าจะยังเพราะว่าหาเงินเหรอ จะยอมให้มันบริน่ากล่องเท่าไหร่เอง
เราก็กำลังจะไป ที่ ใบหยกนะคะ แล้วมันก็มาแล้วค่ะ รอมันอยู่คนเดียว
กล่องเท่าไหร่เองเนี่ยนะเอาพูดราคา 45 บาท
แล้วมันก็ไม่รู้จักมา
ใช่เหรอ
แล้วก็ไปเจอกันที่ประตูน้ำเอ้ย
เคฝ้ายเอาเลย
ถูกแล้ว ไปเจอกันที่ประตูน้ำเลยค่ะ
แล้วไอ อะไรนะไอถ้วย
เราก็ถึงประตูน้ำแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ย ไม่รู้ด้วย นาฬิกาที่บอก10 โมงแล้วค่ะ ก็คือไม่รู้จะเหลืออะไรบ้างนะทุกคน แต่คือตอนนี้ก็คือคนก็ไม่เยอะ เพราะว่า
เก็บแล้วตรงนี้เขาเก็บแล้ว
ช่วงนี้แบบ ก็ธรรมดาแหละโควิดใช่ปะล่ะ ก็เดี๋ยวไปเดินก่อนนะคะ
ที่นู่นมาสาย
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่แพลตินัม
นะ
เราก็ นั่งพักนั่งรอเสื้อ ทำไมเสื้อทำไม
นั่งรออย่างนี้มั้ง
นัดเที่ยงก็คือตอนนี้กี่โมง
เที่ยง8 นาที
เที่ยง8 นาทีแล้วก็คือยังไม่โทรมา คือยังไง
ทุกคนคะเรามีอะไรจะให้ดูค่ะ
เฮ้ย มันแรงกล้ามาก
ไป ร้านลุงตะกี้ที่เขาทักมาไหม
มันแรงกล้ามาก
ไปร้านลุงตะกี้ไหม
กูรับไม่ได้เลย โอ้ย คือเมื่อกี้
เอาร้านลุงไหม
ไม่ไหว ไม่ไปแล้ว ไม่ไปอีกแล้ว กูคิดว่าเขาจะแบบว่าจบที่รอบเดียวสรุปไม่
เขาลุกเขาลุกเขาลุกเรื่องมึง
กูงงมาก
เขาลุกก็เดิน นี่เขาคว้าแขนไปดู
แล้วเราก็จะรอกันต่อไปนะทุกคนแล้วเราก็ไปเจอกันตอนไหนไม่รู้
นี่เขาลุกมากระชากแขน
เดี๋ยวขอคิดก่อน อยากจะถ่ายตอนไหนเดี๋ยวกูก็ถ่ายเองนั่นแหละ เมื่อไหร่เราจะกลับกันคะเพื่อนๆ ไอ้เหี้ยนี่ไม่เคยสนใจเพื่อนเลย
เนี่ยเหมือนกูมาเป็นไอ้เนี่ยผู้จัดการ
อันนี้กูอ่ะกูเป็นเซเลบไงพวกมึงก็คือบอดี้การ์ด
มึงอะเป็นเซเลบไม่ใช่เซเลบ
เฮียอุ้ยร้อนอ่ะเอ้ยเข้าในนี้กัน ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องแล้วลืมถ่ายคลิปติดก็คือถึงตั้งนานแล้วแล้วก็ย้อมผมให้เพื่อน แล้วก็นี่ค่ะ มือเป็นดีซ่า มือเป็นดีซ่า เฮ้ยทำไมมัน ไม่ใช่แค่ยี่ใบก็คือนี่นะคะ ก็เป็น อันนี้คือย้อม วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
เห็นผมยาวหรือยัง